3. พายุสุริยะถล่มโลก พายุสุริยะไม่ได้แค่สวยงาม แต่มันสามารถทำลายโครงสร้างเทคโนโลยีทั้งโลก ถ้ามันรุนแรงพอ มันจะทำให้ไฟดับทั้งโลก ดาวเทียมล่ม ระบบ GPS หยุดทำงาน ธนาคารล่ม เศรษฐกิจโลกอาจถล่มลงในวันเดียว โลกยุคดิจิทัลจะกลับไปเป็นยุคมืดอีกครั้ง 4. คลื่นความร้อนระดับทำลายล้าง เมื่ออุณหภูมิพุ่งทะลุ 50 องศาเซลเซียสต่อเนื่องเป็นเดือนๆ คนจะล้มตายเพราะร้อนจัด ระบบไฟล่มเพราะแอร์ทำงานเกินกำลัง แม่น้ำแห้งขอด เกิดไฟป่าไม่มีที่สิ้นสุด โลกจะกลายเป็นเตาอบที่ไม่มีใครอยู่รอด 5. คลื่นสึนามิระดับโลก หากดาวเคราะห์น้อยตกลงกลางมหาสมุทร มันจะก่อให้เกิดสึนามิที่สูงกว่า 100 เมตร ซัดเข้าฝั่งทุกทวีปในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เมืองชายฝั่งจะหายไปในพริบตา มนุษย์หลายพันล้านอาจไม่มีเวลาวิ่งหนีทัน